สวัสดีครับ พบกับพวกเราฟีจีอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับ show match ของใหม่นะครับอย่าง อี บี ล่าสุดของ อี บี สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะครับ อย่างในคลิปนี้นะครับก็เป็นคู่นะครับที่ปะทะกันระหว่าง Angel Feather นะครับปะทะกับนารุคามินั่นเองครับซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายในคลิปนี้นะครับก็คือผมฟีจิสโทฟูครับ
แล้วผมฟีจีโคเซต้าครับ
โอเคนะครับเราก็มาดูกันว่าการปะทะกันนะครับระหว่างของใหม่นะครับของทั้ง Angel Feather แล้วก็นารุคามินะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับต่างฝ่ายต่างหาคนไปก่อนไปหลังนะครับ และผู้ที่ได้ไปก่อนนะครับก็เป็นทางฝั่งของนารุคามินั่นเองนะครับ ก็มาดูกันครับว่านารุคามินะครับจาก วี อี บี สิบสอง นะครับปะทะกับ Angel Feather นะครับ วี อี บี สิบสาม นะครับจะเป็นยังไงครับ Protect ปะทะ Excel นะครับ ก็เปลี่ยนมือกันนะครับช็อตนี้ ทางฝั่งของนารุคามินี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับที่หลายๆคนมองว่าเป็น meta ที่กำลังจะมาใหม่นะครับที่มาแรงนะครับ จะปลื้มกันหรือเปล่านะครับก็มาดูกันครับ
แล้วเริ่มที่ turn ทางฝั่งนารุคามิครับ ride มาเป็นฟินิกซ์นะครับ เหมือนจะเปลี่ยนใจนะครับ ride มาเป็นเฮเลนานะครับโชการ์ดหนึ่งใบ และผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งของ Angel Feather นะครับ ดูซิว่าจะ ride ลงมาเป็นอะไรนะครับมีการคิดเล็กน้อยนะครับจากเท่าที่ดูในมือนะครับ ride แรกลงมาเป็น ฮิส ดี เอล นะครับ จั่วหนึ่งนะครับหยิบ Quick Shield นะครับ อยากจะไปแค่นี้เลยหรือเปล่านะครับ บอร์ดโล่งนะครับ และลงเพิ่มมาเป็น Orchestrate Angel นะครับลงมาเปิดเจ็ดนะครับหามาคุดเมเล็กนะครับ skill เมื่อลงช่อง rear guard นะครับแล้วถ้าเจอนะครับเอาตัวเองเข้า soul นะครับก็ช็อตนี้ก็เจอนะครับถือว่าเปิดค่อนข้างเยอะนะครับเปิดเจ็ดเลย ก็ได้เกรดสามไปการันตี life นะครับ แถมหนีเข้า soul ไปแล้วนะครับช็อตนี้ แต่ยังก่อนนะครับลงเพิ่มนะครับมาเป็น Multimedical นะครับ จะบีดนั่นเองนะครับแล้ว vanguard หัวนะครับเช็คเป็น critical นะครับคี van พลังข้างนะครับ ทางฝั่งนารุคามิตกมาเป็น draw trigger นะครับ และ rear guard ตีนะครับได้การ์ดมาเป็น Rising Phoenix และจบ turn เลยครับ
ก็ turn ทางฝั่งนารุคามินะครับ และ ride มาเป็นโจโอนะครับ ใช้ skill ของโจนะครับ บายแถวหน้าหนึ่งตัวครับ แล้วลงเพิ่มมาเป็นซุยตันสองใบครับ อ่า เหมือนจะขอใช้เอฟเฟกต์ของฟินิกซ์ก่อนนะครับ เมื่อเห็น rear guard ทุกใบเนี่ยจะโดดลงมาจากหลุมได้นะครับ แล้วก็บวกสามพัน และซุยตันโจมตีนะครับ ตกเป็น critical trigger นะครับ ได้พลังบวกหมื่น อ่า skill ของซุยตันนะครับ เมื่อจบการต่อสู้นะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่มีแถวหน้าเนี่ย เอาเข้า soul จั่วได้ครับ และโจโจมตีครับ และเช็คเป็น critical trigger นะครับ ส่งพลังและคีให้ vanguard นะครับ โจมตีเข้านะครับ พลังเท่ากัน และตก damage ไม่มี trigger นะครับ และซุยตันอีกตัวโจมตีครับ ได้ boost หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จาก Rising Phoenix เป็น สองหมื่น ครับ ได้การ์ดมาเป็นทีนะครับ แล้วก็ยโซจั่วครับ และผ่าน turn
และเข้า turn ทางฝั่ง Angel Feather นะครับเพิ่งขึ้นเกรดสองนะครับ ก็โดนไปสาม damage แล้วนะครับแล้วไล่ลงมาเป็น A d r o i Size นะครับ และลงเพิ่มมาเป็นที่ ซี ดี แอล นะครับ ใช้ skill นะครับ เมื่อลงจากมือนะครับ counter blast หนึ่งนะครับ สลับการ์ดบนมือนะครับหนึ่งใบไปที่ damage นะครับ ในสภาพหงายนะครับ แล้วหยิบ damage หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ และส่งเกรดสามนะครับ ไปรอ jump ride นะครับแต่จะไปแค่นี้เลยหรือเปล่านะครับ แล้วลงมาเป็นที่ ซี ดี แอล อีกใบนะครับ แล้วกด skill อีกครั้งนะครับ โอ้โหช็อตนี้ และส่งเป็นเซราคิเอลนะครับ ไปอยู่ใน damage รอแล้วนะถึงสามใบเลยนะครับช็อตนี้ แล้ว ฮิ ซี ดี เอล นะครับ boost ให้กันและโจมตีนะครับ แล้วมีการขู่ด้วยนะครับ เพราะถ้าตีฮิตเนี่ย Vanguard จะได้บวกและได้การ์ดนะครับ เพราะงั้น Vanguard ไม่ได้บวกพลังแต่ว่าปล่อย van นะครับ เช็คไม่มี trigger นะครับ ทางฝั่งนารุคามิตกเป็น draw trigger แล้วจบ turn ไปเลยนะครับ
แล้วเข้า turn ทางฝั่งนารุคามินะครับ และ ride มาเป็นเกียร์สามตัวใหม่นะครับ Dragonic Vanquisher ครับ Accel ทู ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ และเหมือนจะลงเพิ่มมาเป็น Jackie Shot นะครับ call ทับ Rising Phoenix เลย ตัว Vanquisher เนี่ย ถ้าบายการ์ดครบสามใบใน turn นี้ครับ แถวหน้าจะได้บวกหมื่นนะครับ แต่ว่าอีกฝ่ายมีแค่สองใบนะครับ อาจจะต้องบายของตัวเองเพิ่มด้วย และลงเพิ่มมาเป็น Mighty Blow นะครับ เปิดห้าหาเกรดสามครับ ไม่เจอนะครับ ก็สับกองเฉยๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ลงเพิ่มนะครับ และลงมาเป็นโจโอนะครับ และ Vanquisher อีกตัวครับ เหมือนจะเปลี่ยนใจนะครับ ยังไม่ลง และใช้ขอใช้ skill ของโจก่อนนะครับ บายแถวหน้าครับ และลากแถวหลังขึ้นมาด้านหน้าด้วยครับ แล้วก็ลงมา Vanquisher เพิ่มมาครับ skill ของ Mighty Blow นะครับ ถ้าใน turn นี้มีการโดนใบจะได้บวก ห้าพัน ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้บายไปได้หนึ่งใบนะครับ อีกสองใบก็ครบสามใบนะครับ เดี๋ยวเริ่มโจมตีแล้วนะครับ Vanquisher โจมตี Vanguard ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เหมือนจะมีการทักถามนะครับว่าตัวหลังทำอะไรได้ครับ ตรงนี้ขอการ์ดแค่ ห้าพัน นะครับ ถาม skill แจ็คกี้ช็อตเพิ่มนะครับ เหมือนตอนนี้กำลังสงสัยอยู่นะครับว่าในบอร์ดเนี่ยสามารถทำให้บาร์ครบสามใบได้ไหม และได้การ์ดมา ห้าพัน นะครับ และแจ็คกี้ช็อตโจมตีนะครับ skill เมื่อโจมตีนะครับ บายการ์ดในมือหนึ่งใบนะครับ แล้วก็บาย rear guard แถวหน้าฝ่ายหนึ่งใบ ถ้าฝ่ายไม่มีแถวหน้าครับจะได้จั่วหนึ่งใบ skill ของตัวที่โดนบายนะครับเซทูล่านะครับ ถ้าโดนบายจากมือนะครับ สามารถโดดมาลงช่อง rear guard ได้ครับ แล้วก็ได้บวกหมื่นด้วย แล้วก็ skill ของ Rising Phoenix นะครับ เห็น rear guard ฝ่ายโดนบายครับ ก็กระโดดลงมาจากหลุมครับ ตอนนี้บายครบสามใบนะครับ แถวหน้าบวกหมื่นแล้วครับ เป็นการบาย rear guard ฝ่ายหนึ่งใบนะครับ แล้วก็บายการ์ดในมือตัวเองหนึ่งใบนะครับ รวมกันเป็นสามใบ แต่ได้การหมื่นห้านะครับ จากการโจมตีของแจ็คกี้ช็อต สองหมื่นสองนะครับ skill ของแจ็คกี้ช็อตนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ครับ ถ้า van ติด Vanquisher เนี่ย เอาเข้า soul จั่วได้ครับ และโจโจมตีครับ สองหมื่นสี่ และไม่ป้องกันนะครับ Vanguard บิดเลยครับ สามหมื่นสี่พันครับ ไม่ป้องกันนะครับ twin drive ครับ เป็น draw trigger ครับ พลังให้โจ และ second check เป็น Vanquisher อีกใบครับ damage ได้ heal trigger ครับ ฟื้นฟูหนึ่ง damage มีผลค่อนข้างมากนะครับ ทำให้สามารถปล่อยเด็ก dam หนึ่ง และซาทูล่าโจมตีนะครับ สี่หมื่นหนึ่ง มันจะให้ quick shield นะครับ แต่ว่าให้ quick shield ตอนนี้ยังการ์ดไม่พอนะครับ ต้องการ์ดเพิ่ม น่าจะป้องกันนะครับ เพราะว่าตัวชาทูล่าเนี่ยฮิตมี skill นะครับ จะได้จั่ว แล้วก็ได้บายครับ แต่ว่าไม่มีอะไรให้บายแล้ว แล้วเลือกจะรับไปเลยครับ skill ของซาทูล่านะครับ ตี hit Vanguard ครับ soul blast หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ได้บายแถวหน้าหนึ่งใบครับ แต่ไม่มี โจโจมตีนะครับ ได้เป็น quick shield และผ่าน turn แล้วครับ
เข้า turn ทางฝั่งของ Angel Feather นะครับ ไม่บอกนี่ไม่รู้นะครับว่าเพิ่งขึ้นเกรดสามโดนโถมบุกขนาดนี้นะครับ และ ride ลงมาเป็นมาคุดเมเล็กนะครับ เลือกเล่นเป็น Protect ทู นะครับ ก็สำหรับสายใหม่นะครับ ก็จะเน้นไปที่ Protect ทู นะครับ แล้วใช้ skill เมื่อลงสนามนะครับ Counter Blast สองนะครับ ถ้า van อีกฝั่งนะครับ เป็นเกรดสามเนี่ย เราจะได้ heal ตัวเองหนึ่ง damage นะครับ ก็ heal ไปเลยนะครับ กลับมาที่สี่ damage นะครับ แต่มือเหลือแค่สองใบนะครับ ดูซิว่าจะเล่นยังไงนะครับ แต่ว่าแอบเห็นเลยว่าใน damage zone นะครับ ได้เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับเซราเคียถึงสามใบนะครับ แถมมาคุดเมเล็กนะครับ มี skill ในการชุบหลุมด้วยนะครับ เพราะงั้นช็อตนี้เนี่ยต้องเช็ค soul เช็คหลุมดีๆนะครับ และใช้ skill ของมาคุดเมเล็กนะครับ soul blast หนึ่งนะครับ ชุบ rear guard นะครับในหลุมนะครับสามใบขึ้นมาในสนามนะครับ จากนั้น unit แถวหน้าสามใบได้รับ ห้าพัน นะครับ แล้วทำ damage ใส่ vanguard หนึ่ง damage นะครับ ช็อตนี้ได้ rear กลับมาเต็มสนามเลยนะครับ ก็มาดูซิว่าจะสวนกลับยังไงนะครับ แล้ว damage check นะครับ ไม่มี trigger นะครับ ช็อตนี้ถ้าเกิดเช็คได้เป็นคีย์เนี่ย ก็จะกดดันยิ่งกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าสามารถโยนให้ rear หรือว่าให้ vanguard ได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องคำนวณ damage ดีๆนะครับ เพราะถ้าเกิดยิงใส่ตัวเองตอนห้า damage เนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับ แล้วกด skill ของเซราคิเอลใน damage zone นะครับ กระโดดตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วปั๊ม Protect ทูอีกใบเลยนะครับ และส่ง Protect ทั้งหมดนะครับให้ Amputation Angel นะครับ นอกจากนี้ Amputation Angel นะครับมี skill บอกว่าถ้าเกิดอยู่ในแนวแถวแนวตั้งเดียวนะครับ ที่มี marker เนี่ย จะได้อีก หมื่นห้าพัน ด้วยนะครับ แล้วกดเซราคิเอลต่ออย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ช็อตนี้ ปั๊ม Protect ทูกันรัวๆนะครับ โอ้โหแต่ turn นี้นะครับได้ Protect ทูไปเลยถึงสี่ใบนะครับ ทั้งที่เพิ่งขึ้นเกรดสามครั้งแรกนะครับ แต่ว่าทางฝั่งนารุคามิดูจะยังไม่ค่อยทุกข์ร้อนนะครับ เพราะว่ามือค่อนข้างเยอะนะครับ มีการบวกพลังเพิ่มขึ้นนะครับ บวกไปถึง สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับ รวมทั้งเทคตัวเองแล้วก็ Protect ทูนะครับ และเซราคิเอลนะครับ ถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ตัวเองนะครับ จะแจกแถวหน้าอีก สามพัน นะครับ พลังหนึ่งหมื่นตรงนั้นลืมเคลียร์ออกไปนะครับ ตรงนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อาจจะทำให้สับสนได้นะครับ และเช็ค damage เพิ่มนะครับ แอบเห็นว่าในมือเนี่ยมี ฮิสซีเอล อีกใบนะครับ ดูซิว่าจะหยิบอะไรจาก damage มาเล่นเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ นอกจากนี้นะครับ Amputation นะครับ ตอนนี้เนี่ยพอมี Marker Protect นะครับ ในสนาม สาม ใบแล้วเนี่ย จะทำให้ในการต่อสู้ที่ Amputation Angel โจมตีนะครับ จะห้าม Sentinel ด้วยนั่นเองนะครับ นี่เลยเป็นเหตุผลที่พยายามปั๊มพลังนะครับ Amputation Angel เนี่ยให้แรงๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้การ์ดยากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางฝั่งนารุคามิที่มีแค่สาม damage เนี่ย เขาจะทำยังไงนะครับ ถ้าเช็คไม่ได้ key shot นี้ยังไงก็ไม่ค่อยน่ากดดันเท่าไหร่นะครับ จะไปแค่นี้เลยไหมนะครับ ทางฝั่ง Angel คิดหนักนะครับ แล้วลงมาเป็น เอช ซี ดี เอล จริงด้วยนะครับ กด skill นะครับ Counter Blast หนึ่งนะครับ เอามือหนึ่งใบไป damage นะครับ ในสภาพหงายนะครับ แล้วหยิบ damage และเลือกหยิบลงมาเป็น Amputation Angel อีกใบนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ทำเลนห้าม Protect นะครับ ห้าม Sentinel เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับ หมดมือกันเลยทีเดียวนะครับช็อตนี้ แล้ว Vanguard หวดเลยนะครับ ทางฝั่งนารุคามิให้มาเป็น พี จี นะครับ เพราะว่าให้เลนซ้ายเลนขวาไม่ได้นะครับ ต้องให้ Vanguard นะครับ แล้ว first check มาเป็น critical นะครับ ถ้าได้เป็น double critical เนี่ย อาจจะมีลุ้นปิดเกมได้เลยนะครับ เพราะว่า Amputation Angel เนี่ยสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงแล้วก็ห้าม Sentinel นั่นเองนะครับ แล้วส่งคีย์นะครับ ให้ทางเลนซ้ายนะครับ แต่เลือกพลังให้เลนขวานะครับ แล้ว second check นะครับ บอร์ดนะครับ โอ้มีแค่ critical ใบเดียวนะครับ ยังไม่พอปิดเกมนะครับช็อตนี้ และลองเอา Amputation นะครับ <coughs> ข้างที่ไม่มีคีย์นะครับ ลองตีเช็คมือก่อนดูซิว่าทางฝั่งนารุคามิจะการ์ดหรือเปล่านะครับ ถ้ายืนห้า damage เนี่ยยังไงต้องการ์ดอีกฝั่งแน่นอนนะครับ และเลือกที่จะปล่อยนะครับ แสดงว่าช็อตนี้จะการ์ดสดและให้มา หมื่นห้าพัน สามใบนะครับ แล้วจบ turn ไปเลยนะครับ ปิดไม่ลงนะครับ
แลกกับเข้าแทนทางฝั่งนารุคามินะครับ ride มาเป็นดากนิกแวนควิเชอร์อีกครั้งนะครับ Accel ทูจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ตอนนี้มีแค่สามใน soul นะครับ Vanquisher จะมีความเก่งกาจเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ลงเพิ่มมานะครับ เป็นเฮเลนาพอทับ Rising Phoenix เลยนะครับ แล้วลงเป็นโจเพิ่มอีกใบนะครับ ใบแถวหน้านะครับ skill ของเฮเลนานะครับ ไม่เห็น rear guard ฝ่ายทุกใบเนี่ย แล้วไม่มี dam หงายครับ soul blast หนึ่งไอ dam อีกหนึ่ง counter blast นะครับใช้ skill ของแวนควิเชอร์นะครับบายแถวหน้าหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ถ้ามีเกรดสามใน soul เนี่ย ทั้งสองฝ่ายบายมือคนละใบนะครับ และบายเป็นซาทูร่านะครับ จะโดดลงมาครับบวกหมื่นและใน turn นี้เมื่อมีการ์ดถูกบายครบสามใบครับ แถวหน้าโดดหนึ่งหมื่นแล้วครับ แล้วก็ skill ของ Mighty Blow นะครับบวกอีกห้าพันและโจโจมตีครับ ไม่ป้องกันครับหก damage จบเกมนะครับ เป็นชัยชนะของทางฝั่งนารุคามินะครับของใหม่
ก็จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ show match นะครับ ในคลิปนี้นะครับที่เป็นการปะทะกันระหว่างนารุคามินะครับจาก วี อี บี สิบสอง นะครับแล้วก็ Angel Feather นะครับจาก วี อี บี สิบสาม นั่นเองนะครับ ทางฝั่งโค้ชเซต้าคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับ matchup ในคลิปนี้นะครับ
ในทางฝั่งของ deck นารุคามินะครับ ที่ได้ของเสริมบล็อกใหม่อย่าง Vanquisher มานะครับทำให้ตัว deck เนี่ยมีความสามารถในการเสริมพลัง rear guard ที่ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าในบล็อกก่อนๆเนี่ยตัวนารุคามิเนี่ยจะเน้นไปที่ความเก่งของตัว Vanguard เพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดทนิกดิวที่ลุกได้เนี่ยหรือว่า Gauntlet Buster ที่ปั๊มพลังกับขีได้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ายังไม่ค่อยมีตัวไหนเนี่ยที่เน้นไปที่การบวกพลังให้ rear guard นะครับ ซึ่งเป็น concept หลักจริงๆของ Excel แต่พอมาถึง Vanquisher เนี่ย เป็น skill ที่ทำให้แถวหน้าได้พลังเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การลุมโจมตีของ Excel อย่างนารุคามิเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ แล้วก็ยังมีตัวเพิ่ม wave เพิ่มมาอีกหลายตัวเลยครับ
ในส่วนของทางฝั่ง Angel Feather นะครับจาก วี อี บี สิบสาม นะครับก็เป็นสายใหม่อย่างมาคุดแม่เล็กนะครับที่จะเน้นนะครับ build deck นะครับให้ไปเล่นกับ Protect ทู นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ตามสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับทางฝั่งของ clan ที่เป็น Protect นะครับยิ่งเล่น Protect ทู นะครับแล้วเจอกับอีกฝ่ายนะครับที่สามารถเคลียร์บอร์ดเราได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับ แต่ด้วยสไตล์ของ deck นะครับที่ต้อง build ให้เล่นเป็น Protect ทู นะครับเลยทำให้ไม่มีทางเลือกมากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอกับ clan อื่นนะครับที่ไม่สามารถยุ่งบอร์ดได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมี unit ที่ทรงพลังนะครับอย่าง Amputation นะครับที่เวลายืนอยู่ในคอลัมน์เดียวกับที่มี Protect Marker นะครับจะช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยพลัง โจมตีนะครับนอก turn เนี่ยสูงมากขึ้นนะครับและยิ่งถ้าเราฟาร์ม Protect Marker สูงๆแล้วเนี่ยสามารถทำเลนที่โจมตีได้อย่างรุนแรงแล้วก็ห้าม Sentinel ได้นั่นเองครับ นอกจากนี้ในส่วนของตัว Vanguard นะครับอย่างมาคุเมเล็กนะครับก็เป็น Vanguard นะครับที่มี skill ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าอีกฝั่งจะเป็นเกรดสองหรือเกรดสามนะครับ เวลาเราขึ้นก่อนขึ้นหลังเนี่ยก็จะมี skill ในการใช้บุกใช้รับนะครับทั้งการยิง damage หรือว่าการ heal นะครับที่ค่อนข้างจะ ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับแต่ในส่วนของ skill ในการ soul blast หนึ่งนะครับแล้วชุบหลุมสามใบนะครับจากนั้นเนี่ยจะยิง damage ใส่ตัวเองหนึ่ง หนึ่ง damage นะครับก็ค่อนข้างจะเป็นดาบสองคมนะครับถ้าหากใช้จังหวะไม่ดีเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นว่าทำให้เราเสียเปรียบได้นั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็เป็น show match นะครับในคลิปนี้นั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ อยากติดตามนะครับ match up มันๆแบบนี้นะครับของพวกเรา Team Frigid นะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์นะครับพูดคุยแนะนำนะครับหรือว่าเข้าไปโหวตในโพลของเรานะครับอยากเห็น deck ไหนเจอ deck ไหนนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะครับอยากเห็น build deck สไตล์ไหนนะครับสามารถเข้ามาเสนอแล้วก็พูดคุยบอกพวกเราได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน